กำกำเมียได้บ่ไหวบ่
อืมตอนนี้
ครับพี่น้องที่เคารพครับ นายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระมาเยี่ยมยามถามข่าว อ่า ท่านรองนายกคือเก่าละเมื่อนี้แม่บ้านเล่ามาผ้ามาเบิง บ่อปลาดุก แล้วก็บ่อปลาเอียงปลานิ่นจิ
ปลานิ่นปลา
อืม
ตะเพียน
อ่า ขออนุญาตอันถามซื้ออีกจังน้อยนะคุณแม่ซื้อซื้อ
อัน แม่ก็ซื้อว่านางท่องใสเด้อจ้า
อันนะ
นางท่องใสเนืองสมศรี
เนื่องสมศรี
บัดนี้ก็เสียวเหียให้ป๋ากิน
อ่าเป็นแม่บ้านของไอ
เป็นแม่บ้านของพ่อใหญ่สำลีท่านรองสำลีนี่ล่ะ
อ่ารองนายกเทศบาลตำบล
หนองแวง
หนองแวงโนนสะอาด
มันสะอาดของเฮานี่ล่ะ
เนาะอืมเพิ่นเลยพามาเบิงอ่าอันป่าที่เพิ่นเลี้ยงไว้กับกบก็เลยถือโอกาสถ่ายทำ YouTube ให้พี่น้องเบิงเอาเอาลองเอาเอาเงี้ยให้มันกินแล้วเบิงดู อ่าอ่า อ๋อโธ
เห็นบ่จ้า
่
โต
ปลาหลายหลายๆ
อืม
จักโต
เด้อ
อืมอืมอันนี้มีแต่ปลาดุกอย่างเดียว
นี่ป้า
นี่แต่ปลาดุกอย่างเดียว
ลายปานใดปล่อยลายปานใด
อ่าโธ
ประมาณสอ่งสามร้อยนี่ล่ะ
อืม
อืมอืม พี่น้องครับมีแต่ปลาดุกเด้อนี่เด้อ
แต่ปลาดุกอย่างเดียว
อืม ให้พี่ให้น้องเบิง
ปลาอื่นบ่มี
อืมอืมอืมครับ
กบเป็นใด
เออ
กบอยู่ไส
อันเดียว
เดี๋ยวนอกจากปลาดุกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เบิ่งมันกินไปเรื่อยๆแล้วเฮาก็สิได้อัน อันเบิ่งอยู่ในสาอีกสานี่มันมันแม่นปลาอีหยังก่อนเนี่ย
ปลา นิ่นปลา ตะเพียนปลาดุก
อืมอยู่ในสานี่ติ
ปลาเสียม
มีมันแป๊บเดียวกินเบิด
กินเบิดยังว่ามันกินเพียงเสียมันหลายปลา
<laughs> ว่าแต่โยนลงแป๊บเดียวกินเบิด <laughs> มันหลายปลามันหลายนะครับ
ปลามันหลายเลยเพียงเลยกินดี
ปลามันหลาย เอา
น้ำน้ำมันแดงน้ำ
ให้เท่าไรกับเบิด
แป๊บ อืมให้
น้ำมันแดงน้ำ
กินหลายกินดี
เท่าใดกับเบิดติ
น้ำขี่ปลากินหัวอาหาร
อืม เอาลงลงในสาพี่ดูป่ะเนี่ยลงในสาพี่ลองเบิ่งป่ะเนี่ย
มันเลยดำเนาะ เอาลงในสาเด้อบัดนี้เด้อจ้าพูดปลาตายตัวนี้
เออเอาลงในสาลองเบิ่ง อืมอืมอืม ลงในสาลองเบิ่ง ครับสานี่กับพวกปลานิ่นปลาในปลาขาวตะเพียนนะครับ อยู่ในสานี่นะครับ
ตัวนี้
โอ้นี่กับบ่อึดบ่อยากคือกันครับ
เป็นตัวหนึ่งตายร้อยอ่าง
เดี๋ยวมันก็มา
อยากกินนี่ยัง
งอง
ปลา
ก็ได้นะครับ
พอได้กินอยู่อยากปลาก็ได้กินปลา
อืมอืม อ่า
อยากกบก็ได้กินกบจ้า
อยาก อยากกุ้งอยากหอยได้กินเบิดอืมมี
หอยสาลี่ก็มีนะจ้าเด้อ
อืม อืมหอยเชอรี่ก็มี
หอยสาลี่ก็มี
อืมอืม
อีกำปูก็มี
<laughs> ผู้น่ะสวนเพิ่นเพิ่นปลูกกล้วย
ปุ่นกล้วยเขี้ยวบักใหญ่ <laughs> ตั้งหัวมือเนี่ย
ครับ โอ้ยกล้วยกำลังทั้งหัวนี่ก็มีนี่ ทั้งหัวนี่ก็มีนี่ก็อีกเขี้ยหนึงนี่ครับให้พี่ให้น้องเบิ่งกล้วยประเภทกล้วยหอมซุมต้นนี่เนาะ
น้ำใหญ่ปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะแค่
อืม เออเออเออเอา อันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง
บ่เห็นปลาบ่เห็นปลานิ่นเห็นแต่ปลาดุกกินเนาะ
ฝากไปถึงเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับเดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาบ่ปลูกบ่ฝังบ่เลี้ยงบ่ได้กินนะครับ มันบ่คือสมัยโบราณ
อ้า
มันขาดเลย
ตัวใหญ่ค่ะ
สมัยโบราณเมื่อห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนี่อยู่ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขา
ถุงโลหนึ่งนี่ได้ได้เกียร
นะครับ
นี่แหละ
คาบเดียว
เดี๋ยวนี้เราต้องปลูกเองเราต้องเลี้ยงเองจังค่อยสิได้กินนะครับ
ได้เกียรคาบเดียว มือละสองโลเจ้
ผุ่นครับนอกเหนือจาก
เออ มันเริ่มเสา
เช้า
ไอ้
แรง
แรงอืม
แต่ว่ามื้อนี้
นอกเหนือจากไอ้ปูปลาหน้าน้ำแล้วก็เพิ่นก็ยังเลี้ยงเป็ดอีกโอ้บักหลายผุ่นเป็ดแต่ว่ายางออกไปท้ายถ้ำบ่ได้นะครับ
มันขาด
เพราะมันค่าน้ำบักจับ
จับ
หลายอยู่ครับเป็ดนะครับอืมให้พี่ให้น้องเบิง
จะขยับเข้าไปหัน
อืมอืมซ้ำนี่ก็ได้
จ้า
เอาพี่ป่าพอดีลองไปเบิ้งกบอ่ะนี่ไปเบิ้งกบ นะครับ
เกษตรกรมีวัตถุอย่าง
เขาเขามาคิดเขามาคิดเบ็ด
อืมอืม ไปเบิ้งกบไปเบิ้งกบ
กินดีป่ะเนี่ยไล่บ้าง
นี่ มันนั้นมากินกับอะไรหรอก
อืม
มันแรงเนี่ยบนนะครับ
กบเพิ่นเลี้ยงเป็นบ่อ
อาแม่ภาพอะ
เป็นบ่อที่เพิ่นเลี้ยงฮะ
ภาพมัน
แม่
ภาพไม่ไปเหรอ
<laughs> เพิ่นเลี้ยงเป็นบ่อ
นี่จะบัวเนี่ย
อืม
อืม
นี่จะบัวกบจัง
อ่ามีเพิ่นเลี้ยงไว้เป็นบ่อนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้
มีบ่บ่หัว อันนี้ บ่มีเนี่ย
อืมเพิ่นเลี้ยงไว้ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
อันนี้พอพันธุ์ พอพันธุ์พอพันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เพิ่นเลี้ยงไว้
พอพันธุ์มันมันไม่
นะครับนี่
เถิดนี่
นี่บัดที่นี่ก็
มันย่านเขามันเขาเนี่ย
ฝนตกมาอีกจะน้อยนี่ก็มันก็สิออกไข่นี่ก็โอ้ยเต็มบ่อนะครับ
มันเขาในบ้าน
นี่คือกบ
เกิด
นี่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ เพิ่นเลี้ยงเอาเองนะครับ อืมตัวบักใหญ่เลย ตัวละโลกลัวพุ่น พุ่น <laughs> พุ่นแล่นขึ้นไป ตัวละโลกลัวครับ อืม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
เดี๋ยวก็ในเบื้องเด้อบัดนี้เด้อจ้า
อืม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 
เบิ่ง
พุ่น
<laughs> ตัวไง
พุ่น <laughs> พุ่นตัวละโลกกลัวไหมมันเนี่ย
ตัวโคโล
ต้มโปบอกเผา
โลกกลัว
อันนี้ดิ
นี่มีบ่อหน่อยที
นี่
ยับออกมาผิด
เออเอออ่า
แล้วเสี่ยงเจ้า
อืม
คือจะมาพี่แบงค์
ปุ่นโอ้ ยหนักจับซอยนะ กินในเบิ่งเบิ่งรถ นะ
พุ่น โอ้ตัวละโลกกลัวครับพี่น้อง
ผลผลในผล
ตัวละโลกกลัวพุ่น
ผลมันเขาในหันเมินแล้ว
นี่นะครับอืมอืมเอาให้พี่ให้น้องเมืองสนีพ่อนี่มิตรแม่พันธุ์อย่างเดียว
นี่แม่พันธุ์
ครับโบแมน
หัว
โบแมนตัวสิกิน นะครับ เอาให้พี่น้องเบิง ครับเอาซ้ำนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็
นี่บ่อน้อยนึงตา
มีอย่างอีก อันนี้ตัวน้อยมัน
นี่ตัวน้อย
อืมอ่าตัวน้อย เพิ่นเลี้ยงระบบไอ้นั่น
ในอ่างใน
ระ ระบบอ่างนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้ย่ามจับกินก็จะได้จับง่ายนะครับ
นั่นใน น้ำจับกินกินง่าย
กล้วยเนี่ยตอนทอนกล้วยให้มันกิน
พุ่น ตัวน้อยมัน
มันก็กินติปะ
ให้มันส้นเด้
โอ้มันส้นมัน
อืมอืม
มันส้น
จะเย็นดีเนาะ
กำลังเยอะแยะขึ้นมานะครับ
กำลังส้นขึ้นมา
เอา สำหรับคลิปนี้ไก่พี่ให้น้อง เบิ้งซ้ำนี่แหละพ่อหอมปากหอมหอมคอนะครับ
ให้เราจักลอยนี่ล่ะ มันตาย
พอมันใหญ่แล้วเขาก็เอาลงสา
เอาคุณ
เออ
คุณแม่มีหยังอยากฝากถึง เอฟ ซี บอว่าลาสุดท้าย
อัน กับบ่มีหยังดอกจ้าก็มีซ้ำนี่ล่ะ
อ่า อืม ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงกะ
ซ้ำมาย่ำเป็ด อันพี่น้องอยากเลี้ยงก็เลี้ยงคือเหมือน
อ่า
ฉันนี่ล่ะจ้า
เออเออ
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
ครับผม ครับผม
บ่ได้ซื้อปานใดพ่ออันทุนเล่าของทุนของเฮาอยู่จ้า
เอา ครับครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ป้าตัวไป